เอาละมันคือพี่แพงดิน Channel นะวันนี้ครับเราจะมานั่นนะครับทำนั่นครับสโนวี่แบบนั่นนะครับ เอาหัวฟักทองออกทำกันเลย ครับแค่ว่าเหมือนทำเหมือนแบบสโนวี่ครับ เนี่ยก็ได้แบบนี้เลยใช่ไหมครับ เอากรรไกรมาเอามาตัดออก
แม่ไปใส่
นี่ครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวให้อีกนะ
มันก็เป็นแบบนี้ครับ แล้วเป็นแบบนี้ครับ
โอ้ยมันหลายคนหลาย เอาเสร็จหน่อยบัดที่เนี่ยเอาสองถุงอีก มาคู่กันที่ละไปเมื่อกี้กับพ่อ เต้แล้วก็ลูกไผ่สามคนพอดีสามถุงพอดี ยังเหลือบักเต้ยได้บัดที่เนี่ย แล้วว่าสิบอกกินกะ
ครับขออภัยครับที่มีเสียงนะครับ
พอดีพอเขามาพอดีแต่ยังว่าให้มาซื้อ
ทำทางแบบ
เดี๋ยวพ่อกินอันนี้คนละแม่ไปซื้อใหม่คนละ อามเนี่ย แต่ได้หลายหมื่นด้วยตนจัง
นี่ครับ
อีกเดือนนึงบอกว่าเขาบ่ค่อยได้กิน
ก็เป็น มาเราดับ อ้าว
ทั้งหมดนี้ที่จริงก็เป็น
แต่แบบนี้ก็ได้ครับต่อไปเรื่อยๆครับก็จะได้พอดีมันไม่ใช่แบบมันเดินเก็บเดินเก็บเดียวมันก็พื้นก็แบบ เออเออเรา เราจะคิดว่าอะไรเงี้ยเราก็รีบขึ้นไม่ได้ เอ้ยเรามุ่งตายครับ ทำแบบนี้ดีกว่า เอาละครับถ้าใครชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เดียวก่อนก็อยากไปไทย
อย่าลืมกระทืบไลค์ด้วยนะครับ ครับ สองพัน subscribe ครับขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย